เพราะความจริงบางอย่างมันเสียบแทงกลางใจ ฉันไปทำอะไรเธอต้องเสียใจ เกินไปหรือเปล่าจึงย่ำยีหัวใจด้วยการหักหลังทำร้าย
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาว CT Music Shop นะครับ วันนี้ผมมีเอฟเฟกต์จะมารีวิวให้ฟังนะครับผม ตัวนี้ Digitech รุ่น Drop นะครับผม คุณสมบัติของมันก็คือไว้ใช้ drop เสียงกีตาร์นั่นเองนะฮะ การ drop เสียงกีตาร์คือการที่เราลดคีย์จากการตั้งสายปกตินะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกีตาร์หรือว่าจูนสายกีตาร์ใหม่เลยนะฮะ ก็ใช้ตัวนี้กำหนดคีย์ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีใช้คร่าวๆให้ฟังนะครับผมว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็มีรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูวิธีใช้งานกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการไล่ระดับลงไปนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็เป็น oct นะครับ หรือ octave นั่นเองนะครับ แต่ละอันเนี่ยหนึ่งเนี่ยคือจะลดไปหนึ่งไปครึ่งเสียงนะครับผมจาก E ก็จะเป็น E flat นะครับสองก็จะเป็นหนึ่งเสียงนะครับเอาง่ายๆคือแต่ละอันเนี่ยลดไปทีละครึ่งเสียงนะครับผมส่วน octave เนี่ยก็จะลดไปเป็นคู่แปดต่ำกับโน้ตปกติที่เราเล่นนะครับ ส่วน oct บวก dry นะครับ ตัวนี้จะเป็นการยก คู่แปดต่ำนะครับ มาเพื่อเป็นเสียงประสานหรือว่าเป็น unison ให้กับโน้ตปกติที่เราเล่นนะครับผม วิธีใช้งานก็คือเราใช้ตัวเนี่ยนะฮะเป็นตัว หมุนตัวนี้นี่ครับ knob ดำๆหมุนลงมากำหนดคีย์ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะฮะ นั่นเองประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดใช้งานแค่นั้นเอง ส่วนสวิตช์นี้นะครับ momentary นะครับ ตัวนี้ถ้าเรา on เนี่ย มันจะใช้งานเฉพาะเวลาที่เราเหยียบค้างนะครับ ถ้าเราปล่อยมันก็จะไม่ใช้งานนะครับ คือก็คือเหมือนกับเพิ่มวิธีการใช้งานให้มันหลากหลายขึ้นนั่นเองนะครับผม สรุปนะครับจากที่ผมได้ลอง Digitech Drop ตัวนี้นะครับ ผมว่ามันทำงานค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ทั้งภาคเสียงคลีนแล้วก็เสียงแตกนะครับ แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานด้วย คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง drop สายหรือว่าเปลี่ยนกีตาร์ในการเล่นเลยนะครับ เหมาะสำหรับนักดนตรีกลางคืนที่เพลงบางเพลงก็ drop E flat บ้าง drop หรือ drop ต่ำกว่านั้นบ้าง เราก็ไม่ต้อง transpose key อะไรเลย เพียงแค่เราตั้งตัวนี้ให้ลดคีย์ตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ใช้งานสามารถใช้งานได้เลย หรือว่านักดนตรี แนวเมทัลนะครับที่เล่นแบบเพลงร็อกๆมากๆที่ต้องใช้การ low tune นะครับคือการ drop ต่ำๆเช่น D B flat หรือ A เนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ในการตั้งคีย์ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสายกีตาร์เบอร์ใหญ่ๆ แล้วก็มา set up กีตาร์ให้วุ่นวายเลยนะครับผม แล้วก็ใช้งานง่ายดีทีเดียวนะขนาดเล็กนะครับ ก็ขนาดเท่ากับเอฟเฟกต์ก้อนทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ นี่นะฮะไฟ ไฟเป็น เก้า โวลต์นะครับ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่า สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ CT Music Shop เลยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม